เทียมขาที่ไปใช้ หนักตัวนี้กับ
สบายด
กับปีลากระป๋องกับยา
พ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ
ตัวละ
มื้อนี้ก็พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่า
มีราคามีที
อันนี้คือปิ้งเขียดพี่น้อง
ปิดเลย
ปิ้งเขียดลุง ลุงเพิ่นมาแต่ไทยแล้ว มาแล้วก็
มันมีราคานี่
จัดเลยปิ้งเขียดของแซ่บ ตัวน่ะเขียดตัวนี้ต้องเป็น กบพี่น้องต้มกบอันนี้ ต้มกบ
ราคาสองร้อย
ตึกได้วังเช้านี้เนาะอันนี้สิเป็นปิ้งเขียดเมนูกับข้าวแลงเฮามื้อนี้ คือปิ้งเขียดต้มกบป่นแล้วก็ ปิ้งปลาทู ป้าเพิ่นว่าสิตำกินกับหมักถั่ว แซ่บๆแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปน้อยหนึ่งอย่าง น่าจะใช้ก่อนเป็นยา บอกแขก
เบิ่งปิ้งเขียดพี่น้อง
ที่หมดคืออีเอื้อยมันจะกระไดกระโดด
สูงบ่
บอกว่าหาจุดนี้
ใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้ว
แม่นของเราเองบ่
หอมๆ
ไก่นะ
อย่า
หาแบบมันบ่เต็มก่อน กินบ่สาบ
แวะมันมีเอื้อย มันเอาชื่อที่มาฝาก อีหยังตัวอะไรนะ ยังเว้ยนา นาลีเหรอ มาลี ยังเป็นมาลี มันดียังวะ
อืมหอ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 มแห้งขนาด กินกับตำหมักถั่วคักปานหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ยดีโอ้
สมุนไพร จุ่มดื่ม
โอ้
ในรถฝุ่นได้นี่
โอ้ย
รถฝุ่น
อืม
ใช่เอ้ย มาลีนี้
คุณน่ะคุณน่ะเห็ดตาเห็ด
มันน่ะมันจะมุก
น้ำมันสม
อืม เห็ดตาใช่ปะแล้วก็อัน หัวหญ้าหญ้า
อยากเป็นไรอีกเนาะ
แม่นบ่แนวลดหุ่น
สามเดือนมันก็สามเดือนพวกเอาอีกเนาะ บ้านนี้แค่มาบิดกำไผ่มันก็มือมือไปมา
อืมมันก็มึงนุ่ยใหม่ๆแล้วคนตามันดำเลย
เดี๋ยวมันเวียนหัวอีก
เอ้ามันก็พันเลย
เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ฮอดบ่ทับตา เนาะ
อิหยังซะอันนี้
เบ๊ะ
สูง
โสมบ่วะ มันคือมีเม็ดกาแฟ
สูง
กาแฟลดหุ่นบ่จ๊ะ
แจ๊กแจ๊กได้ยินบางทีว่าสูงในห้องไผ่
อืม
ข้ามแม่ประเทศ นั่นตืบได้เฮ้ยเอ้ยตุ่มกบนะ
โอ้ย
กบเถาบ่
อืม
สิลวกผักบ่ป้า
ลวกผักก่อน
ลวก
หนังแตง
ดอกผักพี่น้องเอ้ย
มีมะเขือด้วย
มะเขือบ่มี
ไปกินกับปุ่น
มีแต่มะแตง
ป้าเลาสิเฮ็ดกินแล้วก็สิลงไปกินอยู่กะ จักสิลงไปกินหรือสิกินอยู่ไสแต่ว่า
โอ้ยกินอยู่เฮือนนี่แหละ
อ้าว บ่ได้ไปสู่เจ้าเอื้อยบ่
บ่
อ้าว <laughs> เพิ่นฮากพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอื้อจะน่าก็ขึ้นมาล่ะพี่น้องเอ้ย
อือ แต่ว่าน่าสิดีแล้วก็บ่จักเนาะ
กินอย่างไรได้กินอย่าง มันมีซ้อนว่าจะไปขอเขาเสียปั่นบักใหญ่
อืม
พุ่นน่ะกินไปโลดแถวมื้อนั่นแหละ
ผัวเพิ่นขึ้นมาเอาข้าวเพราะว่า ข้าวยังบ่สุกเนาะ เรานึ่งมันยังบ่ทันสุกแล้วก็ บัดแล้วพ่อเฒ่าอินเพิ่นขึ้นมา เพิ่นว่าเจ้าไปขอข้าวนำผู้ใด
นั่น
อืม
แต่พ่อยังได้มาอยู่นำกันกับอาว
ไปขอข้าวนำเขา
แต่สร้างอีเป้งเนี่ยจนได้ใส่สโลง
อืม ขีบมักเลืองแต่แท้อีเอื้อยนี่ก็ได้เนาะอุ้ยสบายดีพี่น้อง
กันอ้าว กันอ้าวกันจนได้ใส่สโลงเช้า
พอปานกันโลดนะ
อันคุณอา อันล้านอันพัน
ฝันว่าแนวใดอะนะ
มีแต่เห็ดหวัดอยู่เบิดคืนแบกไม้อยู่เบิดคืน
ก็เลยเมื่อยบ่
เลยฟังแต่
ก็เลยไข่
เป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดหมานแหน่มื้อนี้
จักอุ้ยปุย
ข้างล่างก็เจ็ดสามข้างบนก็เจ็ดสาม
อื
ตัวเดียวกันเลยป้า
ม
เลขหยังป้า
โอ้ยบ่แม่นแมงมุมบ่เฮ้ย
แมงมุมบ่ สามสามเจ็ดสามบ่
เลขแมงมุมคือเลขหยัง
ทั้งข้างล่างข้างบนเลยอ้าว
ป้าผู้ใด
เจ็ดสามตัวเดียวกัน
ผู้ใดเฮงเด้มื้อนี้เนาะ
แม่น ผู้ใดซื้อเจ็ดสามนี่ทั้งล่างทั้งบนเต็มเต็ม
อืม ผู้ใดเฮงก็ให้ขอค่าน้ำเย็นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ก็มีข่าวแล้วถือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย รางวัลที่หนึ่งนะเขาเจ้าถืกคุงวด
เมื่ออันเมื่อเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า
พอมีน้ำเย็นบ่
พอมีน้ำเย็นแหน่
แต่มันขอกินแต่เจ้าของเนาะ
บ่แล้วบ่ได้ขอกินแต่เจ้าของดอก
ขอส่วนรวม
กินรวม
ตอนนี้อยู่ในช่วงรายการขอพี่น้อง
ช่วงช่วงนี้ตอนนี้ช่วงอันการขอแลเฮ็ดแนวใดแหละเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าผัด พอได้กินน้ำเย็นเนาะ
บ่มีงบซื้อน้ำเย็นเนาะ
อืม
สุกแล้วบ่ปะ
โอ้ยคือแห้งแต่บ่
เนาะ <laughs> บ่เยิดบ่เยิดสุกแล้วเบิ่งแล้ว มันก็เด้งอีหลีเนาะ
อันนั้นน่ะ
อืม หน้าตาก็
เขียดยามแลงเนาะเป็นแนวนี้เนาะ
แม่น แม่น
อืม
บ่ มันต้องตอนเกี่ยวข้าวเนาะ
มันบ่
ปิ้งมันจ๊วดจ๊วด
มันบ่จวดจักดีอันนี้โอ้ย
ป๊าดพี่น้อง ลุงกีน้อยได้เห็ดนางฟ้ามา
ยัง
เก็บได้เจ็ดโลกว่าพุ่นเด้
ฟู ป๊าด
อันนี้เนี่ยอันเนี้ยสองโลกว่าบ่
สิมาเฮ็ดแนวใดอันนี้ลุงกีน้อย
เก็บแล้วก็แบ่งกัน
บ่
กิน
สิมาเฮ็ดแนวใดอันนี้
เอามานึ่ง
เอามานึ่งจ้ำแจ่วบ่
นึ่งจำแจ่ว
เอาตอนนี้เลยบ่นึ่งตอนนี้เลยบ่
มะนาว จับ
แป๊บเดียวมันก็สุกดอกเห็ดเนาะ
นะมันก็เดี๋ยวก็สุกนี่นะ
อ่า
นึ่งใส่เตาแก๊ส
คันอยากนึ่ง สุกแล้วบ่จักอัน
สุกแล้วบ่ต้มไข่นี่
ไข่ลุง น่าสิสุกแล้วเป็นห้า หก เจ็ดนาทีแล้วเนาะ
เอาเอาบ่วงให้อ้าหน่อยอิม
งามอีหลีพี่น้องแกะเบิ่งก่อน
ตัดตีนแล้วก็ล่างใส่หวดบ่ยาก
โดยโดยเออมันเกลี้ยงๆหนึ่งเนาะโอ้ยงามอีหลีเบิ่งแหน่พี่น้อง
อันนี้นะเฮ็ดเฮ็ดใหม่เลย เฮ็ดที่ว่าหั่นก็เอาลงมาปลูกตอนสิไปสุรินทร์นี่
อืม เอออันก้อนใหม่
ออกหลายหลายเออแต่อันเก่าก็ยังออกครับมันก็สิออกบ่หลายนะเก็บ
เออ โดย
ก็พอได้กินอันเก่า
อ๋อเฮ็ด
แต่อันใหม่น่ะออกหลายโพดโพเก็บซุมื้อ
เฮ็ด
เธอละ
เมื่อวานเก็บห้าโลมื้อนี้เก็บเจ็ดโล
ปาดโธ่บ่ได้ขายบ่ซะลุงกีน้อย
ขาย เมื่อวานขายมื้อนี้บ่ได้ขายแบ่งกันกิน
อือ อืมเจ็ดโลเอามาสองโลปลายพี่น้องเอ้ย
เกือบสามมื้อสามโล
ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่จักสิหมด
ไปกินกิน
กิน
เอามาลากันนะก็หาลาหาลาเก็บไข่
โอ้ยไอ
ให้น้องมอดเป็นคนปาดเฮาสินึ่งกินเนาะ
สบายดีป่ะ
นึ่งกินกับป่นกบมอด
เอากินข้าวแล้วได้กินสองเทื่อพุ่น
โอ้บ่มีส้มมันผักติ้วใส่เนาะ
คนแรกอยู่อันเหล่าหน้าบ้าน
อืมใส่ตอนนึ่งก็ได้เด้อเนาะป้า
อืม
มันจั่งแซ่บเนาะ
มัน แก่แล้วใช้ได้อยู่ดอก
อืม
เป็นแกงใส่ผักติ้วบ่เฮ็ด ได้กินแกงมาก
โอ้ยแกงบ่มีไผกินมอด หอมอีหลี งามก็งามผัดเฮ็ดใหม่ๆลุงกีน้อยว่ะพี่น้อง
พอดีแซ่บซำนี้ล่ะข้อยว่ามันอ่อนเนาะ
เออ เฮ็ดใหม่ๆแบบว่าเอาก้อนใหม่มาปลูก งามคักงามแน่เลย สองโลปลาย กินให้จุใจไปเลยมอสเอ๋ย
อันมัน
ประมาณจุ่มหนึ่งก็ <laughs> อิ่ม ประมาณกินจุ่มหนึ่งก็อิ่ม
หนึ่งบ่บ่
ปลาปิ้งปลาทู
ห่วย ถ้านี่ลงก้นกระมุน
มึงไว้บ่
เฮงมุนอิหยังเอ้ย
เรือไหว
บ่อันเอ่อ
บ่จักคือกันเด้อ
ตัดโลดแต่ว่าบ่ต้องนึ่งเบิดนี่
อ่าตัดโลด
นึ่งเฉพาะพอกินก่อนแล้วที่เหลือก็นึ่งแล้วก็อาจสิเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้
อ่า โดย ประมาณสองสามอันก็พอแล้วหมดเลย
เจ้าสิต้มน้ำให้หยังเจ๊ดำน่ะ
แต่
ก็สิลวกผัก
มันชนอะไรฮอดใช้ฮอดใช้
ป้าสิลวกผักพร้อม ปลาทูปิ้งกินบ่หรือปิ้งป่นป้า
อืมป้าใส่เกลือได้
เออปิ้งกินเนาะ เพราะว่าเรามีป่นกบเลยเนาะ ตอนนี้สาวเอื้อยก็
อันไพ่เผาหรือนะพยูนนะ
ท่านพ่อกับท่านแม่บ่
พ่อตี
ผัวบ่ ผัวเผาพี่น้อง ผัวเผาผัวเผาอืม มันเหลือบ่เฮ้ย เอาตักปรุงไปโลด
เดี๋ยวล่าง
งามเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าเฮ็ดน้ำป่าเหรอวะ
แล้วก็เสื้อใส่หวดมาหนึ่งข้างในเลยเด้อ
โดยโดย
สิบนาทีเอ้ยคันสิฮอดนะไวอีหลีเขาเจ้าก็แล้ว
แต่งผ้าขาวแหละพี่น้อง
เออเขาจะ
แต่งผ้าขาว
แล้วบัดนี้
เขาจะก็เลี้ยงหลัดเนาะ
แม่น
อืม
ก็มานั่งอยู่ผู้เดียวบัดนี้
ลุงสิผูกแขนเลยเนาะ
นั่ง
หมอ
ผูกแขนมาแต่
นั่ง
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ด
เอาลุงกี้หน่อยคือบ่เอาเพ
กับคนไข้อีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
แล้วอัน
อ่ะบ่ยังมาสิไปเอาให้เปิดเลยเด้อป้า จะเอาเพเหรอ
อ่า
สิเอาอิหยังมันสิเป็นหยัง
เอาบ่เอาบ่
อุดมสมบูรณ์
เอา
บอกก็ได้
อัน
แขนลุงปะ
เออ
แล้วอัน
เอาผูกใจลุงเนาะ
อ่า
เขาเจ้าก็แล้วไวแหมเอ้ย
เออเออ
ก็มาคิดอยู่โอ้เมื่อนี่บ่ได้เดี๋ยวนี้มันห้องผ่าตัดคักๆอันนี้
อ่า
สิให้อีแม่ผูกให้วะโอ้ควัน
ดึงออกไปอีกที่ลูก
แม่น
บ่ไหว
นะเฮ้ย
โอ้จะพาเขาไว้
ย่างเซออกมา
ลุงกี้หน่อยนั่งบ่แจก
อ่า
มันแบบบ่สลามันน่าสิถ่ายอันถ่ายคลิปลูกตอนลูกย่างเซออกมาจากห้องผู้เดียว
นะชุบไปอีก เออ
นั่นแหละมันเคย
แบบมันเมื่อยเดะแบบว่าตอนเราสาวหายใจหั้นเดะ
มันเป็นมันเออมันเป็นสวอยออกมาแล้วเนาะ
เป็นสะบอยออกมา
อืมแม่น อืมมันเป็น
ยังยังไงนี่ อยู่เข้ามาไว้แต่ว่า
ขามาเจดำ
เข้ามาป้า
มาตุ้มเต้าตุ้มควัน
มา
แม่ครัวยังอัน
เราชิ้น
เออมันยังไม่ได้บ่
มดไปใส่ซะ
เรือแล้ว
บอก
ไปเลย
มอดลงของหมอเลย
ออกไปเลยป้าเว้ย
บ่ได้เอาข้าวลงไปส่งบ่
จะให้จังหวะ
มันกินแหน่แล้วเดี๋ยวจะกิน
หากแม่ไปปั้นให้นั่น
แล้วเดี๋ยวจะลงไป
คุณเด้ป้าไปนั่งตะพูก็ได้
นี่แล้วยาวสิ
ยังหลายส่ำใดอ่า
ยังประมาณร้อย
โอ้มันก็สิแข็งแห้งแต่ว่ากินเขาวเบิด
ส่ำใดละร้อยประมาณที่
บักหลาย
ก็บ่ละก็บ่ละยาวแล้วสามร้อย
เพื่อๆจังได๋ก็เบิดแล้วเนาะ
อาทิน
อ่า
ตาถ่ายรูปให้หน่อย
กับยันเบิดเลยยันเบิดแต่เฮิงแหละ
หายเป็นอยู่บ้าง
เป็นยังสิถ่ายบ่เป็นก็กดปุ่มสีขาวนะ
เบิดก็ขึ้นมาแล้ววะ
อืม จังว่าได้อยากเขาเขาต่อจากจัง
อ่ะจับผ้าควัน
อ่าจับอืม
จับผ้าขาวไว้เอาจับ
อ่านี่แล้วมื้อนี้ก็มื้อจบมื้องามยามดีสิตำลาบาซีให้ลูกให้เต้าลูกเหล่ามาเหาะเทือนถึงซานนี่แล้วไปปิ่นไปปัวพญะโลคากระสวงเศร้าเบาบางบัดนี้
โดย
สาธ
ก็เสือตำลาภาษีพ่อแม่สิผูกแขน
ุ
สาธุ
ทับพ่อแม่สิหยักแขนไว้
ถ่ายบัดถ่ายบัดอีแม่ผูก
บ่ให้ปุ๊บป่วงหลวงไปไสบัดนี้ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วบัดนี้มันคงทะนงแก่นแล้ว
สาธุ สาธุ
การนี้แหละพ่อเบื่อพ่อน้องมาตุ้มเต้าตุ้มควนควนมาเหาะเทือนถึงซานกันน่ะชื่นตาบาน
ลืมบอกอีน้อยเนาะลืมบอกอีน้อย
บ่มีศัตรูหมู่มานมาใกล้มารัดคือเก่าแล้ว
สาธ
มันคง
มันผู
ุ
ทะนงแก่นน้ำเอื้อยน้ำน้องในส
สา
ส
า
สาธ
า
ธุุ
ลืมบอกอีน้อยของมัวแต่แล่นนำอีเอื้อย
โดยก็เวอร์หนาแล้วอ่า
เลยบ่ได้บอกผู้ใดก็เวอร์หน้าก็เวอร์หลังอยู่
แม่น อ่ะเอาความซะก่อนแม่สิปวด
ผูกแขนเอิ้นขวัญพี่น้องเอ้ย
อัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะขอมือเว้นเข็นมือเศร้าบ่ให้เผาเนื้อในเนื้อกายพ่อแม่กวดให้มันหายพ่อแม่พายให้มันหลอนบ่ให้มีแนวแทรกซ้อนมาเกิดมาแซมของเคยแก้มก็ให้ห่างของเคยสอนก็ให้หนีให้เจ้าเป็นคนดีมื้อนี้ต่อไปควรเจ้าแข้งปันผากะปัตวินขอบ่เห็นเข็นบ่ไก่พื้นไผ่บ่อูดปูดบ่สะปูดก็เศร้าเป่ากะเกี้ยงเมียงกะ
เจ้าสิตายอยู่ในห้องยันส่องกล้อง สาธุ สาธุ
สาธ
ข้าวไปตะเวนตกนกขตายไปเด้อไปตามทองนองตาม
ุ
สาธุ
ทางเงินคำกำแก้วก็บ่ใส่บ่บ่ใส่นึกว่าแขนเก่าแขนควร
ไป เอาเงินมาใส่ในเฮ้ยซิน
เอามาสะคอนแบ่งพันเด้อ
โอ้ยอยู่เทิงพู้สิไปเอาได้
พันกีบใช่ไหม
มาแบ่งพันอะไรสูงสุด
อืม
ผูกแล้วคืนกูด้วย
เอา
<laughs>
เป็นยังสิให้คืนอยู่
เอา
ถ้าจะกระยว่าแค้นซะหนาวมึงเอ้ย
เออ อ่า
สามคืนคืนแรก
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเท่ายืนเท่ายืนเด้
กะเพรา มาพยายามมาลูกขึ้นไปลูก
อ นี่แล้วไปปิ่นไปปัวโหงหมอกะสวงเศร้าเบาบางลบพื้นมาพ่อแม่สิผูกแขน
กินเซย
สาธุ
ตอมหอมแขนไว้
สาธุ
มาอยู่คิงจะได้เหม็นสาบมาอยู่คาบจะเหม็นกุยเจ้าจะไปลุยน้ำแกงพ่อแม่บ่ได้แต่งให้ไปให้เจ้าใส่ในห้องให้เจ้างามในเฮือนในซ่านเด้อควรเจ้าแข็งสัมภะอากาศสัมตะเวนเคาะก็
สาธุ
สาธ
บ่เห็นเข็นก็บุ่พ้อส้นศอกก็บ่ผ่านโจรมันก็บ่เบียดความขี้เดียดพ่อแม่กวดก็งามจบดีขอให้มั่นคงถนงแก่นน้ำเอื้อยน้ำน้องนี่แล้วบ่ให้ไปไสบัดนี้ให้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเป็นผู้ปากผู้เว้าน้ำน้องน้ำ
ในช่วงเช้าได้มาในประกอบกับพร้อมกันนะ
ในเฮือนในซ่าน พญาโลค่ากะเพิ่นก็สวงเศร้าเบาบางแพทย์หมอเพิ่นก็ปิ่นปัวครัวขันตลอดปลอดภัย
สาธุ สาธุ
มันคงทนงแก่นน้ำลูกน้ำหลานนี่แล้วหายพญาโลค่าคนเด้อกินข้าวพีก็ให้
สาธุ
สาธุ
เจ้าหาเขี้ยหมากไผ่พีก็ให้เจ้าค่ายขึ้นมาได้ท้องเป่าบ่ให้เก่าเสียสีมีสีเหลืองคือไหมสีใสคือแก้วพ่อแม่ผูกแขนแล้วสุ่มเย็นเด้อแต่มื้อนี้ต่อไปสาธ
ส
สาธ
ุ
าธุ
ุ
อืม
สาธุ
มาผูกอยู่แค่นั้นผูกไปสองเบิด
ไปตอนนี้หมู่สิบ่ให้ไปปะไปสิบ่ให้หมู่ปะ
บ่ขับเบิดไปมาเด้ อนี่แล้วพ่อแม่ผูกแขนใส่ให้ขวัญจะเล่นมาพ่อแม่ผูกแขนขวาจะเล่นเขาเห็นผ้าขาวให้เจ้ามากินน้ำพรน้ำแม่น้ำเอื้อยน้ำหนองอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แล้วให้คุณไปไปทางใดก็ให้เจ้ามั่นคงสนงแก่นไปทางใดก็เจ้าห่วงทางเฮือนทางซ่านบ่ให้ป้าบ่ให้ปล่อยพ่อแม่ซอยให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งมี
สาธุ
สาธ
สุขภาพเข้มแข็งเป็นห่มโพมใส่ให้น้องให้นงให้บ้านให้เมืองแล้วแต่นี้ต่อไปควรจะแข็งสัมปะอากาศสัมตะเวนไปทางใดก็เย็นคือน้ำคือในเด้อบ่มีหอนมีเดือดแนวเหือด
ุ
สาธุ
ก็บ่มีบัดนี้อยู่ดีมีแห้งสาธ
สา
ุ
ธุ
อืมเว้นบัดนี้
ก็มีแต่พ่อแต่แม่แหล้วเบิ่งแยงคมขาบอยู่มื้อกูมื้อกูคืนกูคืน
อ่าแหละเจ้าว่า มาสะคอนสิผูกให้
อืม
ไปนำกัน
ไปโรงพยาบาลนำกัน
เออลงมาทำกันได้
<laughs> ไปนั่งถ่ายจนว่า
เออ
ครึ่งชั่วโมง
มา ตรวจให้ก่อน
ไปนั่งถามแล้วลูกกูสิตายมันยังมาหายกูอีกจะแม่นซ่าปะวะ
หนึ่งสองสนบปฏิสวดเคาะยานบปฏิสวดเคาะ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปสักเคาะมือเว้นเข็นมือเสาบ่ให้มาเข้าในเนื้อในกายพ่อแม่กวดไก่หายพ่อแม่พายก็ให้เกี้ยงมีไข่เศร้าเบาบางประโยชน์โทษกรรมยังก็บ่มีไก่มาขัดเด้อทำไปอยู่ป่ากับผู้และผู้แนวบ่จบบ่ดีบ่ให้มาสอนในกายไปเป็นโตแล้วก็ทุกไป
ไป
อ่าไปตามทองลองตามทาง
แม่สิกวด
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกวดเขาดีกวดเขามาเยอะแล้วไปโรงหมอก็ได้ไปโรงพยาบาลอยู่พระหูของกะลบเหล่าตามาพร้อมถากับกันได้
ให้มันส่วงมันเศร้าสมัยมันก็เป็นกระเพาะคือกันได้นี่นะ
พญาโลค่าขัสลาพาพายก็คือแดดคือลมบนแนวเคยสวดเคยส้มก็บ่ให้ใกล้ให้ทัดบ่ให้
หรือบางกินลงไปนะกะออกเบิด
สาธ
พัดไปคือลมพัดไม้ให้มันไกลกันแต่เมื่อนี้วันนี้ต่อไปเด้อเจ้ามั่นคงสนงแกนควรเจ้าก็แข็งสัมผ้ากาสัมตะเวนศัตรูหมู่หายก็บ่ให้มาไก่มา
ุ สาธุ
สาธุสาธุ
ทัด นี่แล้วอยู่นำกันเป็นคู่เป็นคีมปากว่า
พอแล้วลุย
พอแล้วถ่ายรูป
กันเดินสนงแกนสาธุ
สาธุ
อ่าลุง
บางกินยังลงไปกะเอื้อมออกเบิดอันนี้
อืม แม่นั่นแหละจ้ะ
เอื้อมผัดเอื้อมเป็นตอน อีแม่เอ้ยมันนะ
จับ
อ่ากินข้าวเลยบ่
แบบอีแม่เลยแหละ
เจดาบ่ผูกก็บ่
แบบอีแม่เป็นโรคเดียวกับอีแม่โรค
เจดาบ่ผูกก็บ่
มาป้าผูก
เดี๋ยวดำมาปลูกแน่
เออมาผูกเอากันเออน้องเว้าบ่หลายตาบ่เบิ
คำเว้าเพิ่นเก่งได้ป้าได้
อืม
ดเท่านี้ หักห่อกันหักแพง
ตีมาปลูกกับลุงหน่อยสิ
โอ้ยเว้าบ่เป็น
แย่งกันได้บัดนี้
การคนว่าบ่ไร
เออบ่หลายก็ผูกเอาเนี่ยผูกเอาควันอ่อนย้อน
เออ เจ้านะ
อ้าวบ่ได้มีความเว้าได้แม่
ยอ ลบเหล่าเต่ามาฮอดห้องเทิงคอง
มายับเลยสิปลูกแกนลุงสิปลูกสิบ่ว่าได้
อืม
ฮอดบ้านเทิงเฮือน
เออ
มา
มาแล้วก็ผูกแขน
ไปจับ
มาเฮ้ยแขนมา
ตอมห้องแขน
หามนะ
มาผูกซุ
ไว้เนี่ย หักแพงกันเอื้อน้อง
อืม
ไป
นี่แหละ
ผูกตรงกันโลด
บ่ได้ป้าได้ปล่อย
อืม
อ้าว
บ่ได้ถิ่มได้หยังกัน
เอาให้ให้มันให้ยืนได้เฮ้ย
เออหมันเยินหมัน
เบิ่ง
กระเพาะกระพร้อม
คงสนงแกน
น้องเบิ่งร้านนะเนาะ
ก็ให้วิทย์ให้ว่างให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งเอื้อยเบิ่งน้องได้บาทนี่นะ
เออเบิ่งลูกเบิ่งหลานได้ เอื้อน้องก็บ่ได้หลาย
เศร้าซะบัดนี้กระเพาะกระพอง
เออ เออเศร้าแล้วบาทนี่ให้มาอยู่เรือนอยู่ซ่านนำกัน
นี่แหละมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเบิ่งแย่งกันนี่แหละ มีหยังก็สู่กันกินได้แนว
อ่า
เศร้าแล้วบ้านนี้เศร้า
แซ่บก็สู่กินพญาโลค่าสลาพาพายไปกระลุ่มผัดไม้เนี่ย
มาบ่มีก็ได้
เออผูกเอาเบิดสองนี่แหละ เป็นคู่ปากคู่เว้าไปทางใดก็
เป็น
อืม
เป็นคู่กันลอยซ้อยลอยซ้อย
เออกินเด้อกินข้าว
โอ้โห
อืมบ่ให้มีแนวไก่แนวคัด
กิน
ให้ช่วงให้
ศัตรูหมู่หาย
ก็บอกขางนี่เจ๊ดำ
เศร้ากระเพาะกระพร้อมก็ได้
อืม อืม
อืม
อันอย่าตัดออกเนื้อ
อยู่นำกันนี่
ให้
ผ่าผูกแขนนี่เรือเมียน
แล้ว
อืม
ผู้ละอันนี่
คำผายคำปล่อยก็เบิ่งกันนี่หักกัน
อืมเบิ่งกัน
พอได้ตัด
แพงกันอืม
อยู่นำกันอยู่นี่แหละ
แนว
พอได้ตัด
อ้าวผูกให้กู
หน่อยก็
โอ
ได้ไหม้ อ้าวผูกให้กู
เออ
เออ
อาจับจับสิ
เออ
อากิ
ผูกเอา
มาดอก
มาเพื่อนถึงการลบลาวตามมาเลยมากินข้าวอุ้มผ้ากิน
นี่
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขา
ปลาอุ้มถ้วยกันแหละบัดนี้ เออมาเด้
อ่า
อนี่แล้วมาหอดเพื่อน
วันเจ้าอยู่โรงพยาบาลก็มาอยู่เฮือนอยู่ซะ
มาเด้อมอยข้างอยู่ห้องหลอกโรงพยาบาล้ได้มาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
มาได แต่ของไอซียงซียูนะ
อยู่บ้านเฮาเฮือนเฮา
พ่อแม่ท่านนี่คือค่อยคือเงียงคือห่วงคือใหญ่มาหอดเฮือนถึงซ่านแล้วก็สิผูกแขนถักยัดแขนไหวมอยปุ๊บไปใส่นี้ไปใส่บัดนี้
หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
อยู่นำกันเป็นคู่เป็นคีมเบิ่งนอกเบิ่งหนุ่งแล้วพร้อมกันนี่นะ
ให้สวงให้เศร้ามื้อนี้วันนี้
แม่ในได้จบได้ได้งามกับพากันเว้า
สา
สาธ
กันจาพากันหากันได้นี่แหุละ กินบัดนี้แล้วล่ะ
ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบใจสุผู้สุคนที่ติดตามนะ
เออ อ่าสวัสดีพี่น้อง
ขอบใจ
มาผูกแขน
พ้อกัน
พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ให้ลูกก็แล้วทั่วบุรีพี่น้อง
ให้
แม่น
เก้าคนน่ะนอน
แม่มาผูกแขนเอิ้นขวัญให้
ก็มาปกป้องห่างกายดอกเก้าคนน่ะนอนบ่ได้ค้างอยู่โรงหมอพระคองดอกมาฮอดเฮือนตั้งแต่ละพี่น้อง
เพราะว่า เพราะว่ามื้อที่เราเข้าไปในห้องน่ะเนาะมันแบบ
เออ เออ
ก็เลยบอกพิษมาลงไปอย่างหัว
โดย
คนอื่นอาจสิมองว่ามันธรรมดาแต่
อะสิกแล้วนี่นะ
โดย
สำหรับเรานะมันบ่ได้ธรรมดาเลย
ยังลุง
ก็เขาที่ว่าธรรมดา
ก็คือที่เราเว้าแหละ คล้ายๆคนกำลังสิตาย
แม่นสังเกตได้อยู่บ่แม่น
แบบนั้นเลย
นั่นแหละหันใจสีปู่สีหงาคือเพิ่นเว้าน่ะบ่
คันอั่น
อะไรได้หันใจสาวคือ
คันฉีดยาสลบน่ะสิ สิผูกอันแขนใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่
อันนี้ผัด
อันนี้บ่ได้บ่ได้สิลงผู้เมื่อเพิ่นพัดเนาะเออ
อันนี้เพิ่นรู้สึกโตอยู่ก็เลยแบบเออ ก็เลยเอาส่ำนี้ซะ
โดย จำนี้ก็มัน
ไป
ขนาดอีน้อยก็ยังอั่นบ่ได้ให้มันอยู่ซ้ำยังบ่ได้เว้ากันมัว
คงเสมอแก่แหละ แม่น
จ้ะ
แต่แล่นนำอีเอื้อย
อาจารย์ยันบ่เมื่อยอยู่คนประกอบ
เออ
อีเอื้อยกับ
คน
กับพ่ออีเอื้อยโอ้ยจะเป็นซ่า
แต่น่ะขนาดเรายังมารู้ตอนสิต้มไข่
แม่น
<laughs> บ่ได้ฮอดมีหยังใส่เบิ่งเด้อก่อน
ยังบ่ได้บอกไผเลยจนค่ำพี่จั่งคิดซวด
ได้
แม่น
ได้หมักแตงผู้สิซื้อมากินนะ
อ่า
ที่จริงน่ะ
ใส่
พากันมากินนะแม่เจ๊ดำ
คิดไว้อยู่
กินกินพ่อใหญ่กิน
เออบ่แล้ว แม่ใหญ่กินแล้วแล้วแม่ใหญ่สิเมื่ออาบน้ำจะสิลงมากับเจ๊กับเราบัดนี้
ไปแล้วเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากเบิ่งฝากชมจนจบคลิปแหน่
ป๊าดอีแม่ลงมาก่อน
หน่อยมาก่อนแล้วยันว่าเราแต่งผ้าขาวแล้วใช่ดอกฮะ
เด้ อ สบายด
กับผ้าน้ำลูกน้ำเต้านี่แหละเนาะกับคนว่านอนอยากให้อยู่
ี